ยุ่งบอกครับแม่ขอบพระคุณหลายๆครับ นะครับเป็นแต่สวรรค์แห้งเลยคุณแม่ด้วยนะครับ หอมแก้มจังหน่อยหอมแห้งๆบ่ได้บ่ครับ ฮะคือบอกตกเก้าอี้มาไว้เนาะบัดนี้เนาะอันขอเก้าอี้นะครับตัวเด้อ อัน ไปเอาเก้าอี้มาอีแม่ไปเอาเก้าอี้มาครับ ไปเอาเก้าอี้มาก่อนมันจะสิบ่ได้กองข้อกัน ยังก็หอมละร้อยดีครับแม่โอ้หอมเบิดขึ้นมือ สองร้อย มาเรียงคิวมาเลยครับเอาไว้ตารางไอ้เจ้าเอาขึ้นมาไปเอาไว้หันเจ้าเสียวขึ้นมาไปนะ ฮะ พ่อกระสีหอมผมติมันบ่แม่นดอก อันไหนก็ครับ ฮะ เบ้าไปได้บ่ที่ไหน ฮะ ผัวผัวจะมาบ่ใหญ่บ่ผัวจะมาบ่ ผัวอยู่อเมริกาใครเนี่ยอยู่สั่น ฮะ กสิจักแล้วก็เบิ่งเอาเนาะครับ พิจารณาเบิ่งเด้อเด้อ แต่บ่ต้องเงินหน่อยไป ให้สิหอมไผเลยครับ ให้เอื้อยหอมหอมซะเป็นหยัง หอมหอมหอมครับเพื่อเป็นการสมานฉันท์ ให้เจ้าหอมข่อยเด้อเนาะเอ้ย ให้ข่อยหอมเจ้าจังได๋ถ้าผู้มีผู้ไทยลูกทรงไปอเมริกาก็ตายเพิ่นเด้อ ครับครับโอ้อันนี้ยอมรับครับผม โอ้ยเนาะ หอมเนาะเลยหอมผมเนาะ หอมก็จะให้โอเค ขันบ่ให้ผมน้ำหอมนั่นเลย ไผสิหอมก่อนไผเนาะบาดทีเนี่ยเอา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  อืมนะครับ หอมเบิดขึ้นหอมอีกวะ โอ้ยจกอยู่บอกไปเลยแม่เนาะ แม่ ได้ได้ครับเอาเอาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันไม่ต้องห้องเพื่อนมันหอมกันมือยัง โอ้ยเลยเลย อย่าให้จกโถยเนาะ อย่าให้จกเลยเพราะมันไม่ดีนะเอานี้เบิร์ดออกมาที่นี่ เอาโอ้ยเนาะ โอ้ผัวอยู่ไกลว่าสันเป็นว่า อันอยู่นี่มีนางไอบ่เนาะครับ ขอเสียงนางไอหน่อย นะครับไปขี่มาน้ำกันนะเนาะแม่เนาะ อ่ะส่งต่อเลยครับ อันลอยในชีวิตอย่างเนาะวันนี้โอ้ ฮะ จบให้มันเร็ว โอ้จบอะไรเนาะเลยเนาะ เราสิว่าไม่ค่อยโจกแล้วสิรู้เลย มันบอกคือหรอกเลย อันหอมนี่แม่นอยู่ เอาส่งต่อผลงานเพลงนี้ครับ ลำฝากมาตอนพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะไปขี่มาแล้วกัน เออไปขี่มาซะ คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างามปานว่านางไอ อายก็ได้ฉายาผาแดง ไทบ้านว่าบ่สมเป็นศีลสองตอนอ่อนเชียให้แต่ง เพิ่นอยากเห็นเฮาฮักเฮาแพง เบิ่งแยงกันฮอดฟังฝัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลา เหตุให้หาเข้าห่างป่า โชคชะตาพลัดพรากจากกัน ข่าวว่าน้องนางไอมีคนคนไทยได้เข้าพาพัน จนมีลูกมีเต้านำกัน อายนั้นจำต้องเหตุใจ มือบุญบังไฟอายยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาสิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่อีกจักสาผาแดงนางไอสิหากันไป บ่ไหวสายแน่ คิดฮอดคือเก่าแม้หักสองเฮาสิสุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยันถึงชาตินี้นั้นบ่ได้เป็นแฟน อายสิจูดบั้งไฟ แล้วฝากคำไปบอกพระยาแทนว่าผาแดงยังมันยังแก่นรอต่อสายแนนนางไอของ อาย ขอบคุณนางไอหนาเวทีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่มอบให้เลยนะครับ มีความสุขสุขทุกคนเลยพี่น้องเด้อ มือบุญบังไฟอายยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ เอาด้วยสัญญาสิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่อีกจักสาผาแดงนางไอสิหักกันไป บ่ไหวสายแน่ คิดฮอดคือเก่าแม้หักสองเฮาสิสุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยัน ถึงชาตินี้นางบ่ได้เป็นแฟน อ้ายสิจูดบั้งไฟแล้วฝากคำไปบอกพระยาแทนว่าผาแดงยังมันยังแก่นรอต่อสายแดนนางไอ่ของอ้ายชาตินี้ขาดดวงใจสิขาดชาติใหม่ นางไอ่ของอ้าย มาแล้วนางไอกับมาแล้ว ครับผม แม่ห่างน้อย แม่ห่างน้อยซ้ำไหนน้อยซ้ำเจ้านี่บ่ ข่อยก็สิห้องได้เนาะบัดนี้ มีคนห้องได้ หลังเวที เดี๋ยวห้องได้จังจังมาให้ นะครับ ฮะ ว่าจะบอกอีหยังดอก เอิ้นมาเอาเงินน้องเก่งขึ้นมาเอาเงินเร็วแม่ห้างน้อย เร็วๆขึ้นมาเอาเงินสิบ่ลูก น้องไส้ข่อยเป็นนอนเป็นนอนหลับหรือบุ ฮะ ครับ น้องไส้ข่อยห้องได้อยู่เพิ่นว่าส่งก่อนครับอาจารย์ครับ เป็นแต่เอายากพี่ดอกเบิ่งส่งห้องบ่ได้ <laughs> ครับผมเดี๋ยวน้องขึ้นมา เอาส่งต่อผลงานเพลงนี้ครับ ผลงานเพลงไอ้มนต์แคนแก่นคูนนะครับผมเป็นเกียรติหลายครับผม เป็นเกียรติหลายนะครับ ที่ได้มาร่วมงานให้บ่นี่ ห้องบ่ได้ก็ให้หล่นเนาะ ครับผมขอบคุณครับมอบพิเศษที่นี่ก็แล้วกันครับเป็นเกียรติหลายเด้อ ขอบคุณครับ ความหัก ที่สมหวัง ยกให้เจ้าทุกอย่างน้องลา โอกหักถึกทิมป่า น้ำตามันหมอแล้วลากับอายมือแต่งมีหยังให้ซอย บอกอายเด้อบ่ต้องเกรงใจ ให้อายได้เฮ็ดเพื่อเจ้าเทื่อสุดท้ายสำหรับความเสียใจอายบ่เป็นอายดอกนา เป็นเกียรติหลายที่อายได้อกหักเป็นเกียรติครับที่เคยหักกันสุดหัวใจถึงแม้นบ่อาจพาเจ้าไปฮอดจุดหมายสิหมายสากไว้ว่าเคยหักน้องลาอกหักนั้นตายก็ตา แล้วคนผู้ให้อยู่แต่ให้อยู่แต่นา ดีใจน้ำครับถึงบ่อาจห้ามน้ำตาก็ให้ถือสว่าเป็นน้ำสังล้างออกจากใจ อาย หักเขา แพงเขา หนักหรือเบาให้เจ้าก้าวผ่าน เบิ่งกัน แย่ งกันทำหน้าที่ฮักกันง่ายๆมือใดอยากกินข้าวปลา กะจังพาเขามายาม หักแพงคือเก่าบ่ว่าฐานะใดอายก็คืออายเต็มใจเสมอ มา เป็นเกียรติหลายที่อายได้อกหักเป็นเกียรติคักที่เคยฮักกันสุดหัวใจ ถึงแม้บ่อาจพาเจ้าไปฮอดจุดหมายสิหมายสักไว้ว่าเคยฮักน้องลา คันแม่นตายก็ตาลับแล้วคนผู้ให้อยู่แต่ให้อยู่แต่หา ดีใจน้ำครับถึงบ่อาจห้ามน้ำตาก็ให้ถือสัวเป็นน้ำสั่งลังรถจากใจ อายเอ้า โอ้ดีใจน้ำเด้อน้องลา โอ้ อายดีใจน้ำเด้อ อายดีใจน้ำเจ้าเด้อ ขอให้มีความสุขกับคนใหม่ เป็นเกียรติหลาย ส่งต่อเจ้า เป็นเกียรติหลายที่อายได้อกหัก เป็นเกียรติครับที่เคยฮักกันสุดหัวใจ ถึงแม้บ่อาจพาเจ้าไปฮอดจุดหมายสิหมายสักไว้ว่าเคยฮักน้องลามาคันแม่นตายก็ตาลับแล้วคนผู้ให้อยู่แต่ให้อยู่แต่หา ดีใจน้ำครับถึงบ่อาจห้ามน้ำตาก็ให้ถือสัวเป็นน้ำสั่งลังรถจากใจ อายอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับมา เป็นเกียรติหลายที่อายได้อกหัก เป็นเกียรติครับที่เคยฮักกันสุดหัวใจ ถึงแม้บ่อาจพาเจ้าไปฮอดจุดหมายสิหมายสักไว้ว่าเคยฮักน้องลาโอ้คันแม่นตายก็ตาลับแล้วคนผู้ให้อยู่แต่ให้อยู่แต่หา ดีใจน้ำครับถึงบ่อาจห้ามน้ำตาก็ให้ถือสัวเป็นน้ำสั่งลังรถจากใจ อาย ดีใจน้ำครับถึงบ่อาจห้ามน้ำตาก็ให้ถือสัว เป็นน้ำสั่งลังรถจากใจ อาย หักแพงคือเก่า บ่ว่าสถานะใด อายก็คืออาย เต็มใจเสมอ มา เต็มใจเสมอครับ
เอาสวดสวดพี่น้องสวดสวดแล้วนะครับเป็นเกียรติหลายนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าอีกหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันครับแล้วก็เป็นหยาวกันต่อนะครับเอาส่งต่อเลยครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวพี่น้องเขาจะเศร้าไงโดน นะครับเดี๋ยวพี่น้องเขาจะเศร้าไงโดน
คำว่าหักปั้นมาด้วยใจบ่ได้ใส่ดินเหนียวปั้นกอ ดึกทิมเข้าป่าแล้วเก็บมาเสน้ำเอาตีนยำจนน้ำใจปานขี้โต มุนอุ้ยปุยจนบ่มีมองดียังมีหน้ามาสัญญาลมลม กลับมาคืนดีเพียงแค่มาเชยชมของตายสิเหตุจังใดก็ได้บ่ โอ้ยน้อให้มาคิดต่อตั้งให้ความหวังมือละน้อยแล้วมาปักอาทิมไว้จังหายจอยบ่ตา คืน โอ้ยน้อใจสะอื้นคืนคมหนีบ่มมคมบ่บินฝากชีวิตไว้คิดคนรู้ตนซาเจ้าของเด้ โอ้ยน้อ มา หนีบ่พ้นตัดเขาบ่ขาด จักว่าเป็นญาติทางใด หูอยู่ว่าเขาบ่ได้จริงใจก็ตั้งหน้าตั้งตาอภัย ตัวทุกเทือกะใจอ่อนทุกครั้งจักว่าเป็นหยัง มาสัวตาย เป็นหยังคือหนีบ่มมพี่น้อง กระย้อนฮักพี่น้องครับหนีบ่มมโอ้ยคือบ่ใส่เกือบเฝ้าแห้ง ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณหลายเด้อนะครับ โอ้ครับผม โสดป่ะแม่โสดป่ะโสดป่ะครับโสด แม่นบ่เนาะบ่พี่น้อง เอาเก็บไปเท่านี้บ่เนี่ยเอา เอ้ยขอบคุณครับผม โอ้ยน้อให้มาคิดต่อตั้งให้ความหวังมือละน้อย แล้วมาป้าทิ้งไว้จังหายจอยบ่ตาวคืน โอ้ยน้อใจสะอื้นคืนคมหนีบ่มมก้มบ่วิดฝากชีวิตไว้ผิดคนรู้ตนซาเจ้าของเด้ โอ้ยน้อ มาพี่น้องมาหนีบ่มมตัดเขาบ่ขาดจักว่าเป็นยาทางใด ผู้อยู่ว่าเขาบ่ได้จริงจังก็ตั้งหน้าตั้งตาอภัย ตัวทุกเถือกะใจอ่อนทุกครั้งจักว่าเป็นอย่าง มาตัวตาย ย้อนหักเขาหลายอีแม่เอ้ยหนีบ่หม ครับแม่ครับ เศร้ามีแห้งเลยเป็นบ่ครับเศร้ามีแห้งแล้วเนาะแม่เนาะพร้อมที่ติฟ้อนแล้วเนาะพี่เนาะ เอาจวดเลยครับอาจารย์